อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ค่ะทุกคน เมื่อคืนฝนตกวันนี้บรรยากาศชุ่มชื่นมากเลยจ้ะ ดู อันนี้กระท่อมกลางบ่อปลานะจ๊ะ ดูข้าวจ้ะ ฝนตกลมแรง ข้าวเริ่มล้มแล้วจ้ะ นี่วันนี้เราจะพามาดูการให้อาหารปลานะคะ ดูสิปลามารอกินอาหารเต็มไปหมดเลย อันนี้เราเลี้ยงปลาดุกอุยนะจ๊ะ รอบนี้รอบปลายปี เราเลี้ยงทั้งหมดหนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันตัวจ้ะ บ่อละสี่หมื่นเกือบห้าหมื่นจ้ะ นี่อันนี้เขามารอกินอาหาร อาหารสด รับอาหารมาจากโรงงานไก่ค่ะ แล้วก็มาบดให้ปลา บ่อปลาดุกอุยจ้า ทำงานคนเดียวก็ได้จ้ะ อาหารไก่รถมาส่งจากโรงงาน แล้วเราก็เอามาขึ้นแท่นบด แล้วก็บดให้ปลาไปเลยจ้ะ นี่คุณตา คุณตาขยันมากเลย ทำงานคนเดียว ทำงานคนเดียวได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นแบบต่อท่อลงไปในบ่อเลย นู่นฝั่งนู้นก็หิวแล้ว มารอปลายบ่อแล้ว เขาเคยกินอย่างนี้ทุกวัน เขาก็เลยรู้ว่านี่พอเปิดเครื่องปุ๊บเขาก็จะได้กินอาหาร เขาก็เลยมารอค่ะ น้องปลาดุกของเรา ใครที่ชอบกลัวอะไรยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยนี่อาจจะขนลุกได้นะจ๊ะ แต่อันนี้คือวิถีชีวิตของปลาดุกจ้ะ บ่อกว้างค่ะ บ่อกว้างใหญ่ มีการถ่ายน้ำ มีทั้งหมดสามบ่อจ้ะ บ่อนู่นก็รอ รอไปก่อนให้สองบ่อนี้ก่อน
ให้พักผ่อนได้แล้วให้อาหารปลาบ่อนั่น
วันนี้พระอาทิตย์ไม่ค่อยเห็นพระอาทิตย์นะคะ มีเมฆ ดูสิมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้าว อันนี้ประหยัดแรงคนให้อาหารมากเลยนะคะเนี่ย เราเลี้ยงอย่างนี้แล้วเขาตัวเสมอกันดีนะคะ ตัวไหนที่อิ่มแล้วเขาก็จะออกไปข้างนอก ตัวที่ยังไม่อิ่มก็จะเข้ามา แล้วพอจับปลาขนาดปลาก็จะไซส์ไล่ๆกันจ้ะ จะมีตัวที่เล็กๆเนี่ยนิดหน่อยค่ะ เขาเอิ้นว่าปลารอดจ้ะ จะมีนิดนึง เรารุ่นที่แล้วเราลองทดลองแล้ว บ่อไหนที่ให้อาหารผ่านท่ออย่างเงี้ยค่ะ ขนาดปลาเท่ากันทั้งบ่อ แต่บ่อไหนที่เหมือนแบบใช้คนเดินรอบบ่อแล้วก็ให้อาหารปลา ปลาจะแตกไซส์มากเลย เพราะว่าเหมือนเขาจะได้กินเป็นก้อนๆ แล้วเหมือนปลาเขากินไม่ทั่วถึงกันนะคะ มันก็เลยไม่ตัวใหญ่ มันจะมีปลาระดับแบบใหญ่สุดแล้วก็เล็กสุดไปเลย แต่อันนี้มันจะมีแบบหนึ่งตัวโล สองตัวโล สามตัวโล สี่ตัวโล ห้าตัวโล หกตัวโล เราใช้ได้ตรงหนึ่งถึงสี่ ห้า หก นี่คือเป็นปลาไซส์เล็ก บางทีบริษัทเขาก็ไม่ต้องการ ว้าว แสงอาทิตย์มาแล้วทุกคน เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยจ้ะ ฝนตกทั้งคืนทำให้สภาพอากาศหรือสภาพน้ำเริ่มเป็นสีเขียวๆ แต่ก็ไม่มีปัญหาค่ะ พอแดดออกน้ำก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม ว้าว แดดมาแล้ว อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่จ้า พระอาทิตย์โผล่พ้นเมฆมาแล้วจ้ะ พูดถึงแดดแดดก็มา ขอบคุณนะคะ บ่อนี้เป็นบ่อแรก เดี๋ยวจะไปดูบ่อสองบ่อสาม อันนี้บ่อนี้ บ่อนี้อยู่ไกลเพื่อน บ่อนี้ก็อยู่ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้เขาก็มารอกินแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวบ่อนั้นเสร็จก็มาบ่อนี้เลยจ้ะ นี่ บรรยากาศยามเช้า ครึ้มเมฆครึ้มหมอก แต่ก็มีแดดจ้ะ อันนี้บรรยากาศฟาร์มสุวรรณตอนเช้านะคะ ฟาร์มสุวรรณก็คือบ่อเลี้ยงปลาดุกจ้า ทำทั้งข้าวทำทั้งปลา ตื่นเช้ามาก็จะได้รับอากาศบริสุทธิ์อย่างนี้แหละจ้ะ ทำงานเป็นเวลาค่ะ ทำงานตอนเช้าๆอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วระหว่างวันอยากไปไหนก็ได้ รู้สึกโชคดีมากเลยค่ะ ที่เรามาเจอธุรกิจนี้ ทำงานที่บ้าน มีอาชีพมีรายได้ แล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวจ้ะ เราทำมาปีนี้ปีที่สิบ ปีที่เก้าแล้วค่ะ ปีหน้าปีที่สิบ เราทำตั้งแต่ปีห้าเก้า อันนี้หกแปดแล้ว ปีหน้าก็จะหกเก้าแล้วค่ะทุกคน ทำไปเรื่อยๆค่ะ สิบปีเหมือนแป๊บเดียว ได้ทำงานทุกวัน ได้ออกกำลังกายตอนเช้าๆทุกวัน อยู่ไกลเพื่อนต้องมีสะพาน ฝั่งนู้นก็เป็นบ่อปลาเหมือนกันนะคะ เป็นพี่น้องกันเลี้ยงปลาเหมือนกัน อืม บรรยากาศเช้าที่สดใส ตื่นเช้ามาก็ทำงาน เป็นวิถีชีวิตของคนเราต้องมีงานทำต้องทำงาน จะได้มีเงิน ทำงานก็มีเงิน อืม คนเราทำหลายๆอย่างก็ได้จ้ะ นี่ เป็นไงจ้ะ บรรยากาศเช้าหน้าฝน ปลายฝนต้นหนาวก็จะเย็นๆนิดนึง ฟ้าครึ้มๆ อากาศเย็นๆ อืม ตื่นเช้ามาก็จะมีคนจากโรงงานเอาอาหารมาส่งให้ สะดวกสบายค่ะทุกวันนี้ถนนหนทาง แม้แต่ในทุ่งนาก็ยังเป็นถนนคอนกรีต รถยนต์จากในเมืองวิ่งเข้ามาแป๊บเดียวก็ถึงค่ะ แต่ก่อนถ้าเป็นแต่ก่อนที่ถนนยังเป็นดินยังเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคงไม่เป็นแบบทุกวันนี้นะคะ ทุกวันนี้เหมือนเราอยู่ในเมืองใกล้กันนิดเดียวขับรถไม่กี่ชั่วโมงก็ถึง อาหารพวกนี้มาจากลพบุรีเลยนะคะ โรงงานที่ลพบุรี มีบริษัทรับมาส่งที่ฟาร์มค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตบ้านนอกเรานะคะ ทุกวันนี้สะดวกสบายแล้วจ้า ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ฟาร์มสุวรรณของเราด้วยนะคะ จะถ่ายเอาชีวิตชนบทการทำงานของคนชนบทมาให้ดูทุกวันจ้า สวัสดีค่ะ